ตอนที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บรรยากาศแปลกๆ ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาใช้วิชาพลิกท้องฟ้าและแผ่นดินเพื่อจะเปลี่ยนทิศทางการกลิ้งของอสูรยักษ์ไร้ดวงตา แต่ครั้งนี้อสูรยักษ์ไร้ดวงตาไม่ได้รับผลกระทบจากพลังของเขา ถึงแม้มิติของอวกาศจะถูกเปลี่ยนแปลงโดยพลังของผู้อาวุโสหนึ่ง แต่อสูรยักษ์ไร้ดวงตาก็ยังคงกลิ้งตรงเข้ามาหาเขาอยู่ดี มันกลิ้งเร็วขึ้นเรื่อยๆ และมันมาถึงตรงหน้าผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาในชั่วพริบตา สีหน้าของผู้อาวุโสหนึ่งเปลี่ยนไป เขารีบสะบัดแขนเสื้อออกไปข้างหน้า ซึ่งในแขนเสื้อของเขาดูเหมือนจะมีหลุมดำอยู่ เขาพยายามจะดูดอสูรยักษ์ไร้ดวงตาเข้าไปข้างใน ในจังหวะที่อสูรยักษ์ไร้ดวงตากำลังจะไปถึงแขนเสื้อ มันก็หยุดกลิ้งอย่างกระทันหัน ปากของมันเปลี่ยนเป็นแตรที่เป่าลมออกไปใส่ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภา เสียงที่ดังขึ้นมานั้นเหมือนกับเสียงหูดเรือ ในจังหวะที่เสียงดังขึ้นมา ทุกคนก็เห็นคลื่นกระแทกออกมาจากปากของอสูรยักษ์ไร้ดวงตา พวกมันเหมือนกับคลื่นที่ซัดเข้าไปหาผู้อาวุโสหนึ่ง ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นวงแหวนเสียงที่รัดร่างกายของเขาเอาไว้ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาพยายามจะระเบิดพลังออกมา แต่เขาไม่สามารถทำลายวงแหวนที่รัดตัวของเขาเอาไว้ได้ อสูรยักษ์ไร้ดวงตาหันกลับ และใช้วงแหวนเสียงนั้นลากตัวผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภากลับไปหาปีศาจสาว อีกด้านหนึ่ง ราชครูกูเวียนนั้นไม่แม้แต่จะได้พูด ฟีดเบิร์ดนั้นรวดเร็วเกินไปและการโจมตีอย่างต่อเนื่องของมันก็ทำให้ราชครูกูเวียนรับมือไม่ทัน ร่างกายของเขาได้รับบาดแผลจำนวนมาก สุดท้ายแล้วราชครูกูเวียนก็ต้อง teleport หนีเข้าไปในความมืด ฟีดเบิร์ดพยายามจะไล่ตามไป แต่ไม่นานมันก็กลับออกมา เมื่อดูจากสีหน้าของมันแล้ว ทุกคนก็รู้ว่าฟีดเบิร์ดนั้นตามจับตัวราชครูกูเวียนไม่สำเร็จ วิชากีโน่ของเขาแปลกประหลาดมากๆ เขาเดินทางภายในพลังความมืดได้ พีทเบิร์ดพูดหลังจากที่กลับออกมา ไม่เป็นอะไร มันคาดเดาได้ยากว่าคนของ Extreme King มาทำอะไรที่นี่ ไม่ต้องสนใจเขา ปีศาจสาวพูด ทุกคนหันความสนใจกลับมาที่หานเซินผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภากำลังดิ้นรน แต่เขาไม่สามารถหนีไปจากวงแหวนเสียงที่รัดตัวเขาเอาไว้ได้ ปีศาจสาวจ้องไปที่หานเซินและพูด มอบสปิริตศักดิ์สิทธิ์มาให้กับข้า และข้าจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตต่อไป หานเซินไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เขาแค่จ้องมองปีศาจสาวและคนอื่นๆ ในรูปภาพที่แมวเก้าชีวิตเคยส่งมาให้กับเขา หานเซินได้เห็นปีศาจสาวและคนอื่นๆ เขารู้ว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่แล้ว ทำไมเจ้ายังมัวยืนเฉยอยู่อีก รีบส่งสปิริตศักดิ์สิทธิ์มาเดี๋ยวนี้ อีแล้งแก่ตะโกนด้วยความโกรธ ไนท์เทาซันคิงรีบ teleport มาอยู่ด้านหน้าของหานเซิน เขามองไปที่ปีศาจสาวและพูด พวกเจ้าต้องเชื่อข้า ท่านผู้นำทิ้งวิญญาณของเขาเอาไว้ในรูปปั้นภายในสวนศักดิ์สิทธิ์ และเขาก็สั่งให้ข้าปกป้องหานเซินจริงๆ เจ้ายังพยายามแต่งเรื่องหลอกพวกเราอีกอย่างนั้นเหรอ เลดโกดพูด รูปปั้นในสวนศักดิ์สิทธิ์นั้นคือสิ่งที่ท่านผู้นำเตรียมเอาไว้ให้กับท่านหญิงหวานเอ๋อ วิญญาณของเขาจะไปอยู่ข้างในนั้นได้ยังไงกัน ไนท์เทาซันคิงอึ้งไป เขาบ่นในใจ ท่านผู้นำนะ ท่านผู้นำ ข้าทำทุกอย่างเพื่อท่านและคนที่ท่านรัก แต่การต้องมาตายด้วยฝีมือพวกเดียวกันแบบนี้ มันเป็นอะไรที่เลวร้ายที่สุด ท่านผู้นำ ท่านเป็นคนที่ชาญฉลาด ทำไมท่านถึงไม่รู้ก่อนล่วงหน้าว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ไนท์เทาซันคิงทำการตัดสินใจและพูดกับหานเซิน มิสเตอร์หานควรรีบหนีไปจากที่นี่ ข้าจะถ่วงเวลาพวกเขาเอาไว้เอง เมื่อได้ยินแบบนั้นอีแร้งแก่และเลดโกดก็หัวเราะออกมา <laughs> ถ่วงเวลาถ่วงเวลาพวกเราเอาไว้ยังไงกันล่ะ <laughs> โดยการใช้วิชาหนึ่งวินาทีคือหนึ่งพันปีของเจ้านั่นเหรอ ถึงแม้เจ้าจะใช้อายุไขที่เหลืออยู่จนหมด เจ้าจะถ่วงเวลาพวกเราได้นานสักแค่ไหนกันเชียว เทาเซินอาย เจ้านี่จงรักภักดีกับเจ้านายคนใหม่ซะจริงๆ ปีศาจสาวพูด หมายเลขเก้า เจ้าถอยออกไปก่อน หานเซินพูดกับไนท์เทาซันคิง มิสเตอร์หาน ไนท์เทาซันคิงต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่หานเซินหยุดเขาเอาไว้ หานเซินทำท่าทางบอกให้ไนท์เทาซันคิงถอยออกไป เขามองไปที่ปีศาจสาวและถาม เจ้าคืออาเหมยอย่างนั้นสินะ ปีศาจสาวและคนอื่นๆตกใจ ชื่ออาเหมยนั้นไม่ใช่ชื่ออย่างเป็นทางการ มันไม่ควรมีใครรู้ถึงชื่อนั้น ชื่ออาเหมยเป็นสิ่งที่ปีศาจสาวเพิ่งเริ่มใช้ในตอนที่เสี่ยวฮาวาอยู่ด้วย มีแค่เสี่ยวฮาวาเท่านั้นที่เรียกเธอแบบนั้น ส่วนอีแร้งแก่และคนอื่นๆจะเรียกเธอว่าผู้หญิงบ้ากาม เจ้ารู้จักข้าอย่างนั้นเหรอ ปีศาจสาวขมวดคิ้วและมองไปที่หานเซินตอนนี้เมื่อเธอลองสังเกตดูดีๆ เขาก็ดูคุ้นๆอยู่บ้าง ข้าคือหานเซินข้ามาที่นี่เพื่อตามหาเสี่ยวฮาวา พวกเจ้าได้โปรดให้ข้าพบกับลูกชายอีกครั้ง หานเซินโค้งคำนับให้กับอีกฝ่ายอย่างมีมารยาท ถ้ามันไม่ได้ผล เขาก็จำเป็นต้องใช้กำลัง เจ้าคือหานเซินอาเหมยและคนอื่นๆตกใจเมื่อได้ยินชื่อนั้น พวกเขารู้ว่าพ่อทางสายเลือดของเสี่ยวฮาวาก็คือหานเซินแต่สำหรับพวกเขาแล้วมันไม่ได้สำคัญว่าพ่อของเสี่ยวฮาวาจะเป็นใคร ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้สนใจว่าหานเซินจะมีหน้าตาเป็นยังไง ด้วยเหตุนั้นถึงแม้พวกเขาจะไปเจอกับหานเซินโดยบังเอิญ พวกเขาก็จำหานเซินไม่ได้ ดวงตาของอีแร้งแก่เบิกกว้างขณะที่มองไปที่หานเซินด้วยความตกใจ เจ้า เจ้าคือพ่อของนายน้อย ไนท์เทาซันคิงอึ้งไป เขาไม่รู้ว่าจะประมวลผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยังไง นี่มันหมายความว่ายังไง พีทเบิร์ดบอกว่าหานเซินคือพ่อของนายน้อย นั่นหมายความว่าพีทเบิร์ดมีเจ้านายคนใหม่ และเจ้านายคนใหม่ก็คือลูกชายของหานเซินเดี๋ยวก่อนนะ ดวงตาของไนท์ทอสันคิงเป็นประกายขึ้นมา จู่ๆเขาก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เขาตบขาของตัวเองและคิดต่อไป ข้าเข้าใจแล้ว มิน่าล่ะ ท่านผู้นำถึงได้ส่งให้เราปกป้องหานเซินที่แท้มันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง คาดไม่ถึงจริงๆ นึกไม่ถึงเลยว่าท่านผู้นำกับมิสเตอร์หานจะมีลูกด้วยกัน ด้วยนิสัยของพีทเบิร์ดและเดมอนเกิล ถ้าไม่ใช่ลูกของท่านผู้นำ พวกเขาก็ไม่มีทางจะรับเด็กคนนั้นมาเป็นเจ้านายคนใหม่ ไม่ผิดแน่ ท่านผู้นำคงจะต้องการให้ข้าปกป้องพ่อของนายน้อย เดี๋ยวก่อนนะ ไม่สิ พ่อ ผู้ชายสองคนจะมีลูกด้วยกันได้ยังไง เฮ้อ ช่างเถอะ ด้วยพลังของท่านผู้นำ เขาทำได้ทุกอย่าง ไนท์ทอสันคิงเชื่อว่าที่เขาคิดถูกต้องแล้ว หลังจากไนท์ทอสันคิงคิดได้แบบนั้น เขาก็เริ่มหัวเราะและพูดขึ้นมาว่า ฮ่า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 ในเมื่อเจ้านายคนใหม่ของพวกเจ้า และเจ้านายคนใหม่ของข้าเป็นพ่อลูกกัน แบบนั้นทำไมพวกเรายังต่อสู้กันอีก รีบพามิสเตอร์หานเข้าไปในปราสาทศักดิ์สิทธิ์เร็วเข้า ปีศาจสาวและคนอื่นๆ มองหน้ากัน พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดี พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าพ่อของเสี่ยวฮวาที่ออกมาจาก God Sanctuary ตามลำพังจะกลายเป็นระดับเทพเจ้าได้ นอกจากนั้นเขายังทำให้คนอย่างไนท์ทอสันคิง และตอนนี้เขาก็มายืนอยู่ในซีเคร็ตเพื่อเอาลูกชายของเขากลับคืนไป นี่อยู่เหนือความคาดหมายของพวกเขา พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาที่ถูกจับตัวอยู่นั้นคิดจะหนีไปในจังหวะที่คนอื่นๆกำลังจะต่อสู้กัน ใครจะรู้ว่าสถานการณ์จะกลายเป็นแบบนี้ไปได้ เขาตกใจกับความจริงที่ว่าหานเซินนั้นเป็นพ่อของผู้นำซีเคร็ตคนใหม่ นั่นหมายความว่าเด็กคนนั้นกลายเป็นผู้นำคนใหม่ของซีเคร็ตผู้อาวุโสหนึ่งเคยต้องการจะพาตัวเสี่ยวฮวาไป แต่เขานั้นปล่อยให้หานเซินหนีไปได้ เขาไม่ได้คาดคิดว่าเด็กคนนั้นจะกลายเป็นผู้นำคนใหม่ของซีเคร็ตบรรยากาศในตอนนี้กลายเป็นอะไรที่แปลกประหลาด และไม่มีใครพูดอะไรออกมา ตอนที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เปิดซีเคร็ต อีแร้งแก่พูดขึ้นมาเป็นคนแรก ถึงแม้เจ้าจะมีสายเลือดของนายน้อย เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขโมยสปิริตของนายน้อยไป เจ้าต้องมอบสปิริตศักดิ์สิทธิ์นั้นคืนมาให้กับพวกเรา ใช่แล้ว สปิริตศักดิ์สิทธิ์ต้องถูกคืนกลับมา เลดโกสพูดขณะที่จ้องไปที่หานเซิน นี่พวกเจ้าคิดจะก่อกบฏอย่างนั้นเหรอ สีหน้าของไนท์เทาซันคิงเปลี่ยนไป อาเหมยหัวเราะและพูดกับหานเซิน <laughs> เจ้าเป็นพ่อของนายน้อย ดังนั้นจึงถือว่าเจ้าเป็นแขกของซีเคร็ต แต่สปิริตศักดิ์สิทธิ์นั้นสำคัญมากๆ ข้าเชื่อว่าเจ้าจะไม่ต้องการขโมยสิ่งที่เป็นของลูกชายของตัวเองหรอกใช่ไหม ข้าหวังว่าเจ้าจะยินดีคืนสปิริตศักดิ์สิทธิ์มา ข้าจะคืนสปิริตศักดิ์สิทธิ์แต่พวกเจ้าต้องพาเสี่ยวฮาวามาพบกับข้าก่อน และข้าก็จะคืนมันให้กับเขา หานเซินพูด ในตอนนี้เสี่ยวฮาวาไม่ได้อยู่ในซีเคร็ต อาเหมยพูด เจ้าควรจะฝากสปิริตศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ให้กับข้า ถ้าอย่างนั้นข้าจะรอจนกว่าเขาจะกลับมา หานเซินตอบ ถ้ามิสเตอร์หานจะมอบมันคืนให้กับลูกชายของเขา ทำไมมิสเตอร์หานต้องฝากมันเอาไว้กับพวกเจ้าด้วย ไนท์ทอสันคิงตะโกนจากด้านข้างของหานเซินรีบนำทางให้กับมิสเตอร์หาน ให้มิสเตอร์หานไปรอนายน้อยของพวกเจ้าในปราสาทศักดิ์สิทธิ์ เขาเข้าไปในปราสาทศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ เลดโกดพูด มิสเตอร์หานเป็นพ่อทางสายเลือดของนายน้อย ทำไมเขาจะเข้าไปในปราสาทศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ ไนท์ทอสันคิงถามอย่างไม่พอใจ เลดโกดมองไปที่ไนท์ทอสันคิงและพูด หยุดตะโกนสักที ผีเสื้อเติบโตมาจากหนอนผีเสื้อ ผีเสื้อนั้นบินได้ และหนอนผีเสื้อล่ะ บินได้ไหม นั่นหมายความว่ายังไง ไนท์ทาวซันคิงโกรธ ก็หมายความตามที่ข้าบอก มอบสปิริตศักดิ์สิทธิ์มาและไสหัวไปซะ ในตอนที่นายน้อยจำเป็นต้องใช้มัน มันจะตกเป็นของเขาเอง เลดโกดและไนท์ทาวซันคิงจ้องมองหน้ากัน เจ้ากล้าดียังไง มาเมินเฉยต่อมิสเตอร์หานแบบนี้ เขาถูกบอกให้มาที่ปราสาทศักดิ์สิทธิ์โดยท่านผู้นำ นี่พวกเจ้าคิดจะขัดคำสั่งของท่านผู้นำอย่างนั้นเหรอ ไนท์ทาวซันคิงโกรธจัดจนตัวสั่น เจ้าคิดว่าข้าจะเชื่ออย่างนั้นเหรอ เลดโกดถามด้วยความดูถูก ไนท์ทาวซันคิงต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ปีศาจสาวพูดขึ้นมาก่อน เทาซันไอ ปราสาทศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่เหมือนกับที่อื่น ที่นี่คือความหวังสุดท้ายของซีเคร็ต มีเพียงแค่นายน้อยเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะเข้าไปข้างในได้ ถ้าเจ้ายังคงภักดีต่อซีเคร็ต อย่างน้อยเจ้าก็ควรจะเข้าใจในเรื่องนี้ หลังจากหยุดไปชั่วครู่ อาเหมยก็หันมาพูดกับหานเซินแมวเก้าชีวิตคงจะเคยบอกกับเจ้าเกี่ยวกับสถานการณ์ของนายน้อยอย่างนั้นสินะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่พวกเราก็ดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาจะไม่มีอันตรายใดๆ เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลในเรื่องนั้น ในตอนนี้นายน้อยกำลังเลื่อนไปสู่ระดับเทพเจ้า ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็จะสร้างซีเคร็ตกลับขึ้นมาใหม่ หลังจากนั้นประตูของซีเคร็ตก็จะเปิดออก และเจ้าจะเข้ามาพบกับเขาในฐานะแขกอย่างเป็นทางการของซีเคร็ตส่วนสปิริตศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นสิ่งที่นายน้อยจำเป็นต้องใช้ ไม่อย่างนั้นในตอนที่ซีเคร็ตเปิดออกมาอีกครั้ง นายน้อยก็จะไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับภัยอันตราย เจ้าเป็นพ่อของนายน้อย เจ้าคงไม่อยากเห็นนายน้อยต้องเป็นอะไรไปอย่างนั้นใช่ไหม ปีศาจสาวหลีตาและพูดต่อ ที่ข้าบอกกับเจ้ามากขนาดนี้ก็เพราะว่าเจ้าเป็นพ่อของนายน้อย ถ้าเป็นคนอื่นแล้วก็ พวกเราจะไม่มัวเสียเวลาพูดแบบนี้ พวกเราเคารพเจ้าในฐานะพ่อของนายน้อย และหวังว่าเจ้าจะเข้าใจในเรื่องนี้ จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากซีเคร็ตเปิดออกมาอีกครั้ง อันตรายแบบไหนที่เสี่ยวฮาวาต้องเจอ หานเซินขมวดคิ้วขณะที่มองไปที่อาเหมย นั่นเป็นเรื่องของซีเคร็ตมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้า อีแร้งแก่พูด หานเซินมีสีหน้าที่มืดมัว เรื่องของซีเคร็ตเสี่ยวฮาวาคือลูกชายของข้า เจ้าจะบอกว่าลูกชายของข้าไม่ใช่ธุระของข้าอย่างนั้นเหรอ เด็กน้อย อย่าทำให้พวกเราต้องลงมือกับเจ้า ถ้าพวกเราจำเป็นต้องต่อสู้กับเจ้า เพื่อแย่งชิงสปิริตศักดิ์สิทธิ์มา พวกเราก็จะไม่ยั้งมือ เพียงเพราะว่าเห็นว่าเจ้าเป็นพ่อของนายน้อย ร่างกายของเลดโกสปลดปล่อยออร่าที่น่ากลัวออกมา มันพยายามจะกดดันหานเซิน หานเซินเป็นคนที่หัวแข็งมากๆ นอกจากนั้นเรื่องนี้ยังเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของเสี่ยฮาวา เขาไม่คิดจะยอมถอยให้กับอีกฝ่าย ข้ากลัวว่าพวกเจ้าจะไม่มีความสามารถพอ หานเซินพูด เขาหยิบมีดเหตุและผลออกมา และถือโล่เบดูซ่าเกรทในมืออีกข้างหนึ่ง ถึงแม้สปิริตกับวิญญาณอสูรจะมีชื่อที่ต่างกัน แต่แก่นแท้แล้วพวกมันเหมือนกัน ถ้าหานเซินใช้กำลังเพื่อแย่งชิงวิญญาณอสูรจากคนอื่นไม่ได้ เขาก็ใช้กำลังเพื่อแย่งชิงสปิริตจากคนอื่นไม่ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเจ้าของตายไปสปิริตศักดิ์สิทธิ์ก็จะหายไปด้วย หานเซินไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเอาสปิริตไปจากเขาได้ ไม่อย่างนั้นปีศาจสาวก็คงจะโจมตีเขาไปนานแล้ว เธอคงไม่เสียเวลาพูดกับเขามากขนาดนี้ สีหน้าของเลดโกสอีแร้งแก่และคนอื่นๆเปลี่ยนไป พวกเขาไม่คาดคิดว่าหานเซินจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ ในยุคสมัยของซีเคร็ตพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้เทียมทาน มีผู้คนไม่มากนักที่จะต่อกรกับพวกเขาได้ และในยุคสมัยนี้ พวกเขาคู่ควรกับคำว่าไร้เทียมทานยิ่งกว่าเมื่อก่อนซะอีก แม้แต่คนที่แข็งแกร่งอย่างผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาที่ถูกบอกว่าเป็นที่สุดของในที่สุดในจักรวาล ก็ยังถูกอสูรยักษ์ไร้ดวงตาจับตัวอย่างง่ายดาย หานเซินเป็นแค่สิ่งมีชีวิตจาก God Sanctuary และเขาก็ยังเป็นแค่ขั้นบัตเตอร์ไฟเท่านั้น ถึงอย่างนั้นหานเซินก็กล้าขึ้นเสียงกับพวกเขา พวกเขาไม่ได้คาดคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เป็นอะไรไป หานเซินพูด หานเซินดูสงบนิ่ง เขามองผ่านอีแร้งแก่เข้าไปในความมืดมิด หานเซินกำลังมองไปในตำแหน่งที่เลดโกสปรากฏตัวออกมา ถ้าการสันนิษฐานของเขาถูกต้อง ที่นั่นก็คือที่ที่ปราสาทศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ ข้าไม่สนใจว่าที่นี่คือที่ไหน ข้าไม่สนใจว่าพวกเจ้าเป็นใคร ข้าไม่สนใจเกี่ยวกับการเปิดซีเคร็ตขึ้นอีกครั้ง ซีเคร็ตนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรในสายตาของข้า ถ้าปราสาทศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นบางสิ่งที่จะนำภัยมาสู่เสียฮาวาแล้วก็ ข้าก็จะทำลายมันให้ย่อยยับ หลังจากที่หานเซินพูดแบบนั้น เขาก็ส่งตะเกียงหินไปให้กับเป่าเอ๋อและพูด เป่าเอ๋อหนูถือตะเกียงนี้ให้กับพ่อ พวกเราจะทำลายปราสาทศักดิ์สิทธิ์เฮงซวยนี้ ซีเคร็ตเคยล่มสลายมาครั้งหนึ่งแล้ว เราจะทำให้มันเป็นแค่ประวัติศาสตร์ในหน้าหนังสือไปตลอดกาล เป่าเอ๋อนั่งลงบนไหล่ของหานเซินเธอถือตะเกียงหินและตะโกนอย่างตื่นเต้น ทำลายมัน ทำลายมัน เจ้ายังไม่มีความสามารถมากพอ เลดโกสพูดด้วยความดูถูก ปีศาจสาวมองไปที่ตะเกียงหินด้วยความตกใจ ทำไมตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเคร็ตถึงมาอยู่ในมือของพวกเจ้า อะไรนะ ตะเกียงเผ่าพันธุ์ เลดโกสอีแร้งแก่ และอสูรไร้ดวงตาตกตะลึง พวกมันมองไปที่ตะเกียงหินในมือของเป่าเอ๋อ เลดโกสตะโกนขึ้นมาว่า ตะเกียงเผ่าพันธุ์ มันคือตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเครตจริงๆ มันมาอยู่ในมือของเขาได้ยังไง ในเมื่อตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเครตยังอยู่ที่นี่ นั่นก็หมายความว่า อีแร้งแก่ตื่นเต้นจนตัวสั่น หานเซินได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูด ได้รู้สึกแปลกๆ เกี่ยวกับการที่ตะเกียงหินเผ่าพันธุ์ของซีเครตนั้นไม่ได้อยู่ในจีโน่ฮอลล์แต่มาอยู่ในจักรวาลจีโน่แทน แต่หานเซินไม่มีเวลาที่จะมาสนใจในเรื่องนั้น เขากระโดดเข้าไปในความมืดเพื่อมุ่งหน้าตรงไปที่ปราสาท ข้าไม่สนใจว่ามันจะเป็นตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเครตหรือเผ่าพันธุ์ไหน อะไรก็ตามที่เป็นภัยต่อลูกชายของข้าจะต้องถูกทำลาย เขาใช้วิชาโลหิตชีพจรและกายหยกจนถึงขีดสุด มันทำให้ร่างกายของเขากลายเป็นหยกน้ำแข็งกึ่งโปร่งใส